ชานมไข่มุกที่สั่งมาแล้ว นิว เอ ไอซ์ ตาล
โฮ้ยสั่งชานมไข่มุกกินกันอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะ
นี่ครับ
มันก็ต้องเติมน้ำตาลยามบ่ายกันหน่อยไหมคะพี่กิ
อืมก็จริงแต่รู้ป่ะว่าชานมไข่มุกแก้วหนึ่งเนี่ยมันก่อฝุ่นได้เหมือนกันนะ
ฮะจริงปะต้องเลิกกินเลยปะเนี่ย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นกินได้จ้าแต่ว่าที่บอกว่ามันก่อฝุ่นเนี่ยก็คือนมที่อยู่ในชานมไข่มุกเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปย้อนตรวจสอบกันว่ากว่าจะมาเป็นนมในแก้วชานมไข่มุกแบบนี้ผ่านกระบวนการก่อฝุ่นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ ทุกคนคะและตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ฟาร์มโคนมแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะและที่เราบอกว่านมวัวนั้นอาจจะมีส่วนในการก่อฝุ่น PM สองจุดห้า ก็คือตรงนี้แหละค่ะอาหารที่วัวใช้กินซึ่งมาจากข้าวโพดอาหารสัตว์นั่นเอง
ฟาร์มโคนมของวิเชียรรักไทยหรือพี่เจี๊ยบค่ะ ที่เลี้ยงโคนมมานานกว่า ยี่สิบ ปี ที่นี่รีดนมวัววันละสองรอบ เพื่อนำไปเข้ากระบวนการผลิตที่โรงงานอีกที และวันนี้พี่เจี๊ยบก็เปิดฟาร์มให้เราได้เข้ามาดูตั้งแต่การให้อาหาร การรีดนมวัว ทำให้เราได้เห็นว่าโคนมกินทั้งอาหารหยาบ อาหารข้น และกินเยอะมากๆเลยค่ะ
ในส่วนอาหารข้นเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของเมล็ดข้าวโพดนะกากปาล์มกากถั่วเหลืองในแง่ของ การให้พลังงานนะ ข้าวโพดจะเป็นแหล่งที่ดีที่สุดนะผมว่า ราคาข้าวโพดเนี่ย มันจะค่อนข้างจะแพงจะให้กินแต่ข้าวโพดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะมันก็จะมีพวกส่วนผสมอะไรหลายๆอย่างใส่เข้าไปส่วนใหญ่จะเป็นกากหมด
อ๋อมันอัดเม็ดมาแบบนี้เลย ซึ่งทางด้านนักโภชนาการนมวัวนะคะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็บอกเหมือนกันค่ะว่าข้าวโพดเนี่ยมีสารอาหารสำคัญต่างๆมากมายเลยนะคะที่จำเป็นต่อการผลิตของนมวัวค่ะไปฟังเสียงกันดูนะคะ
ในบ้านเราที่ใช้ข้าวโพดเป็นอาหารเลี้ยงโคนมเนี่ยก็เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยมีโภชนะ สูงกว่าหญ้านะครับแล้วก็พืชอาหารสัตว์ทั่วไปในในกรณีที่เป็นแหล่งอาหารหยาบนะครับ ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นอาหารข้นเนี่ยข้าวโพดเนี่ย เมล็ดข้าวโพดเนี่ยจะถูกนำมาใช้เป็นวัตถุดิบส่วนหนึ่งของการประกอบสูตรอาหารนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งโภชนะที่สำคัญในเรื่องของการให้โปรตีนพลังงานแล้วก็มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุถ้าเทียบกับพืชชนิดอื่นเนี่ยข้าวโพดถือว่าเป็นอาหารหลักนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงโคนมให้ได้น้ำนม ที่มากเพียงพอแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์พันธุ์ที่ให้ลูกได้ได้ถี่และบ่อยนะครับแต่ว่าในการประกอบสูตรอาหารเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนศาสตร์มักจะคำนวณบนพื้นฐานของอายุนะครับแล้วก็สถานภาพของของโคนมนะครับถ้าเป็นแม่โครีดนมเนี่ยข้าวโพดที่ใช้เป็นวัตถุดิบอาหารข้นก็จะมีสัดส่วนสูงหน่อยนะครับถ้าเป็นโคพักรีดนมก็ลดลงมาถ้าเป็นโครุ่นก็ พยายามที่จะรักษาระดับไว้ที่โปรตีน สิบสี่ถึงสิบหก นะครับถ้าเป็นลูกลูกก็อาจจะ ใช้ทดแทนโภชนะที่ได้จากนม
ซึ่งการปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์นะคะ ก็พบว่าเกษตรกรบางส่วนยังคงใช้วิธีการเผาเพื่อเตรียมแปลงค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะก็เป็นที่มาของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากภาคเกษตร ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยเราเอง หรือว่าประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าฝุ่นข้ามแดนนั่นเองค่ะ ตอนนี้ทุกคนเริ่มจะมองเห็นภาพชัดขึ้นแล้วใช่ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์นมวัวก่อฝุ่นได้ยังไง ที่นี่คือไร่สุวรรณค่ะ หรือว่าศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติของคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับที่นี่ในเรื่องของน้ำนมข้าวโพดค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็มีการศึกษาค้นคว้านวัตกรรม ในการปลูกข้าวโพดที่ไม่ก่อมลพิษค่ะ รวมถึงทางเลือกนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้ทั้งต้นอีกด้วยค่ะ
การที่เราเอาข้าวโพดออกไปจากแปลงหรือว่า เอาต้นข้าวโพดที่เหลือจากเก็บเกี่ยวไปแล้วออกจากแปลงหรือว่าเผาไปเนี่ยมันก็เหมือนว่าเราเอาปุ๋ยออกไปด้วย
ถ้าข้าวโพดมีมูลค่าก็ไม่จำเป็นต้องเหลือเศษซากให้กำจัดค่ะ อาจารย์เอส หรือว่าที่ร้อยตรีโรจนพงษ์ชัยสิทธิ์ นักวิชาการเกษตรบอกว่า โคนมกินข้าวโพดได้ทั้งต้น แต่ไม่นิยมเท่าเมล็ดข้าวโพดค่ะ ส่วนการจัดการแปลงก่อนปลูก การไถกลบก็ดีที่สุด แต่เพราะความเร่งรีบเพื่อปลูกให้ทันกับความต้องการของตลาด ทำให้เกษตรกรใช้การเผา เพราะเร็วสะดวกและประหยัดมากที่สุด
การจัดการที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการเผาสามารถใช้พื้นที่นั้นได้เลยข้าวโพดเนี่ยมันปลูกได้สามรอบต่อปีการเผามันก็เลยถี่มากกว่าการเผาอ้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้ยินในเรื่องของการเผาตอซังการเผาตอซังข้าวโพดเพิ่มมากขึ้น
คือคณะเกษตรเราได้มีการทำวิจัยหรือว่ามีนวัตกรรมอะไรไหมคะ เกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดที่มันจะช่วยลดปัญหาหรือว่าผลกระทบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อนข้างตระหนักในเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็พวกฝุ่น พี เอ็ม นะครับผลผลิตข้าวโพดในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างเพิ่มสูงขึ้นจากอดีตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ผลผลิตเฉลี่ย ต่อไร่นะณแปลงวิจัยนะครับก็อยู่มาสัก หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน กิโลกรัมต่อไร่แต่ว่าในพื้นที่ของเกษตรกรไปปลูกจริงๆแล้วเนี่ย ผลผลิตเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ยที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขารายงานออกมาก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกิโลกรัมต่อไร่แค่นี้ส่วนนวัตกรรมณปัจจุบันเนี่ย มันก็มีในเรื่องของเราจะใช้ยังไงเนี่ยให้ทั้งหมดเนี่ยไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ได้ปัจจุบันก็เลยมีเทรนในเรื่องของการทำ corn silage เป็นอาหารสัตว์ก็คือเป็นอาหารหยาบชนิดหนึ่งนี่แหละเป็นอาหารหยาบเขาเรียกว่าอาหารหยาบหมัก
ข้าวโพดหมักหรือคอนไซเลตเป็นอาหารทางเลือกของเกษตรกรที่เลี้ยงวัวค่ะ ซึ่งพัฒนาพันธุ์มาจากข้าวโพดที่เก็บแต่เมล็ด จากลำต้นเล็กๆ เน้นให้ฝักใหญ่ แต่ปัจจุบันเกษตรกรก็ยังไม่นิยมปลูกค่ะ เพราะว่าตลาดรับซื้อยังน้อย ส่วนราคารับซื้อก็ยังต่างกันอยู่มากค่ะ อย่างข้าวโพดเมล็ดแห้ง ซื้อที่กิโลกรัมละ เจ็ดถึงแปด บาท ขึ้นอยู่กับค่าความชื้น ลองคิดเป็นตัวเลขนะคะ หนึ่งไร่ได้ผลผลิตประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ขายได้ประมาณ แปดพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย บาท ราคานี้ยังไม่หักต้นทุนที่เฉลี่ยไร่ละ ห้าพัน บาท ส่วนข้าวโพดหมักรับซื้อกันทั้งต้นค่ะ หนึ่งไร่ได้ผลผลิตราว แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลกรัม ราคาขายก็จะขึ้นอยู่กับฤดูกาลค่ะ เฉลี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งถึงสอง บาท ขณะที่ต้นทุนการดูแลก็ถูกกว่า เกษตรกรจะได้กำไรมากกว่าค่ะ แต่ติดตรงที่ว่าตลาดรับซื้อยังจำกัด นั่นทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ยังคงเลือกปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ที่ปล่อยให้ฝักแห้งแล้วหักไปขายนั่นเอง
ซึ่งข้อมูลของจิสด้านะคะที่เขาได้จำแนกตามประโยชน์การใช้ที่ดินค่ะโดยพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดความร้อนทั่วประเทศของไทยนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าจุดเลยล่ะค่ะแม้ว่าจะลดลงจากปีก่อนๆนะคะแต่ก็ยังถือว่ามากเลยทีเดียวทีนี้พอมาดูนะคะว่าจุดความร้อนเกิดในพื้นที่ไหนก็พบว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ป่าไม้แล้วก็พื้นที่การเกษตรค่ะโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรนะคะก็ยังพบข้อมูลสำคัญค่ะว่าพบในไร่ข้าวโพดไร่หมุนเวียนเป็นอันดับสองรองลงมาจากนาข้าวเลยล่ะค่ะ
ขณะที่พื้นที่เผาไหม้มีข้อมูลปี หกหก และปี หกเจ็ด พบว่าพื้นที่เผาไหม้ข้าวโพดเพิ่มขึ้นมากกว่า สาม ล้านไร่ เมื่อมาดูพื้นที่เผาไหม้ของข้าวโพดรายภูมิภาคในปี หกเจ็ด ก็พบว่าพื้นที่เผาไหม้ข้าวโพดสูงสุดที่ภาคอีสานก็คือ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันเก้าร้อยสิบ ไร่ ซึ่งคิดเป็น สามสิบสามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เผาไหม้ในภาคอีสานค่ะ ส่วนรองลงมาก็คือภาคเหนือ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ ไร่ ส่วนข้อมูลการผลิตข้าวโพดในประเทศไทยนะคะ ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็รายงานว่าในปี หกหก ทั้งประเทศไทยปลูกได้ สี่จุดเจ็ด ล้านตัน ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ นั่นก็เลยทำให้ต้องมีการนำเข้าจากพื้นที่เพาะปลูกประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้การควบคุมการเผาทำได้ยากขึ้น
ถ้าเกิดย้อนหลังกลับไปถ้า สองสาม ปีเนี่ยนะฮะเราจะพบว่าตัวการปลูกข้าวโพดในเมียนมาเองเนี่ยยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่พอมีการผ่านนะเรื่องของข้อตกลงทางการค้าภาษีเป็นศูนย์นะมันก็เริ่มนะมีการปลูกที่เมียนมามากขึ้นนะกฎหมายกฎระเบียบเรื่องของการเผาในประเทศไทยเริ่มเข้มงวดครับมันเลยทำให้กลุ่มทุนที่เขาต้องการข้าวโพดเนี่ยนะฮะเข้าไปส่งเสริมการปลูกที่เมียนมาแทน เพราะก็คือพูดง่ายๆฮะมลพิษยังไม่ได้ไปไหนนะแต่มันแค่เคลื่อนย้ายพื้นที่เพาะปลูกนะจากภาคเหนือของประเทศไทยใช่ไหมฮะขยับขึ้นไปอีกนิดนึงทางเมียนมาเองเนี่ยเขาก็มีการเผาใช่ไหมครับเพื่อจัดการแปลงข้าวโพดเช่นกันก็สุดท้ายก็มลพิษก็ย้อนกลับมาหา
ซึ่งร่างพรบอากาศสะอาดที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ ก็พยายามจะให้มีระบบการตรวจสอบย้อนกลับ ซึ่งเป็นมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ เพื่อหวังที่จะให้ผู้ประกอบการเกษตรกร ปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกพืชที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษค่ะ
ทางที่กฎหมายพยายามไปนะครับก็คือชื่อมันก็บอกแล้วตรวจสอบย้อนกลับนะฮะนั่นคือเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นทางนะครับแล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าการผลิตนั้นๆนะครับมันก่อให้เกิดการปล่อยมลพิษทางอากาศหรือเปล่านะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับเราจะสามารถบอกได้หรือเปล่านะฮะว่าไอ้ผลที่ได้ปลายทางเนี่ยนะครับนะมันมาจากต้นทางที่แปลงไหนยังไงนั่นเองซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องมีการพูดถึงในเรื่องของระบบที่ต้องออกแบบในเชิงของตัว ความเชื่อมโยงของเทคโนโลยีนะครับ
แต่สิ่งที่ท้าทายของเรื่องนี้ก็คือความโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูลและความน่าเชื่อถือของระบบค่ะ ซึ่งต้องมีหน่วยงานทั้งรัฐและเอกชนมาร่วมดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำค่ะ โดยมีกลไกสำคัญคือค่าธรรมเนียมเพื่ออากาศสะอาดที่จะเก็บจากผู้ก่อเพื่อใช้ชดเชยกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น ซึ่งหากระบบนี้สามารถดักต้นทางได้ก็ไม่ต้องมาถึงมือผู้บริโภคอย่างเราที่ต้องคอยมานั่งตรวจสอบค่ะ ส่วนมาตรการที่จะดูแลเกษตรกรทำยังไงให้เขาไม่เผา รองศาสตราจารย์วิษณุก็เสนอว่ารัฐไทยต้องมีมาตรการจูงใจค่ะ รวมทั้งปรับรูปแบบการเพาะปลูกในพื้นที่สูงที่เครื่องจักรไถกลบไปไม่ถึง ให้เปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นวนเกษตรที่ยั่งยืนกว่าและไม่ก่อมลพิษค่ะ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะทุกคนก็คือว่าไม่ได้ห้ามกินก็คือยังกินต่อได้ แต่ที่อยากจะบอกก็คือว่าทุกอย่างที่เรากินเราใช้เนี่ยล้วนมีโอกาสในการก่อฝุ่นกันทั้งนั้นเลย และจริงๆแล้วเนี่ยในแก้วชานมไข่มุกก็ยังมีอีกหลายส่วนเลยนะคะ ที่ทำให้ก่อฝุ่นได้